สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ วันนี้ก็มีแนวข้อสอบนะครับในการเตรียมสอบเข้า ม.สี่ นะครับในโรงเรียนดังทั่วประเทศนะครับ กับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์บุญสนิทคนเดิมนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องที่สองนะครับก็คือ EP สอง เรื่องพหุนามและทฤษฎีเศษเหลือนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อที่ ยี่สิบ นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ข้อสอบโอลิมปิกนะครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วคือของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โจทย์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับมันก็จะข้อสอบ ที่ง่ายในทุกวันนี้นะครับไปพิจารณากันเลยนะครับ ครับมาพิจารณากันเลยนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับกำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีคุณสมบัตินะครับ fx บวก f ในวงเล็บ x ลบหนึ่งเท่ากับในวงเล็บ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ และ f ในวงเล็บยี่สิบห้าเท่ากับห้าสิบเศษเหลือจากการหาร f ในวงเล็บห้าสิบด้วย หนึ่งพัน มีค่าตรงกับข้อใดก็มีอยู่สี่ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ไปพิจารณากันเลยนะครับจากแนวความคิดนะครับตรงนี้นะครับ ไอ้ฟังก์ชัน fx ตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกันกับพหุนาม px นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆม .สาม ที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับซึ่งเราจะเรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันอีกทีหนึ่งในชั้นม .สี่ นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับมีแนวคิดอย่างนี้นะครับเราจะจัดรูปแบบหา fx นะครับมันจะได้ง่ายนะครับก็ถ่ายเทสมการนะครับ fx ก็จะเท่ากับในวงเล็บ x บวกหนึ่งยกกำลังสองลบด้วย f ในวงเล็บ x ลบนั่นเองนะครับ ก็คือย้าย f ในวงเล็บ x ลบหนึ่งจากทางซ้ายไปทางขวานั่นเองก็เอาไปลบออกแล้วก็หา f ในวงเล็บห้าสิบไปพิจารณากันเลยนะครับ ครับจากที่โจทย์กำหนดไว้ให้นะครับคือ fx บวก f ในวงเล็บ x ลบหนึ่งเท่ากับในวงเล็บ x บวกหนึ่งยกกำลังสองนะครับแล้วก็โยก f ในวงเล็บ x ลบหนึ่งไปทางขวานะครับก็เอาไปลบออกจาก ในวงเล็บ x บวกหนึ่งยกกำลังสองนั่นเองนะครับก็จะได้ชุดของ fx ออกมาแล้วนั่นเองก็คือจัดในรูปของฟังก์ชันให้ fx อยู่คนเดียวนั่นเองชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะไปพิจารณา f ห้าสิบนะครับเราก็เปลี่ยน x เป็นห้าสิบเพราะ fx ก็คือ f ห้าสิบทีนี้ x เป็นห้าสิบบวกหนึ่งก็ได้ห้าสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับลบด้วย f x ลบหนึ่งก็ห้าสิบลบหนึ่งครับก็จะได้ f สี่สิบเก้าอย่างนี้ชัดเจนไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่า fx เท่ากับ f ห้าสิบ ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันจะเป็นฟังก์ชันวนขั้นบันไดนะครับทีนี้เราจะไปพิจารณาหาค่า f สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับเราก็จะเปลี่ยน x เป็นสี่สิบเก้านั่นเองโดยแทนลงในไหนครับก็แทนลงใน fx เหมือนเดิมคราวนี้ x เป็นสี่สิบเก้าใช่ไหมครับ ดูเลยนะฮะ จากบรรทัดที่สองนะครับ f x คราวนี้เป็น f สี่สิบเก้า ก็นำสี่สิบเก้าบวกหนึ่งครับเป็นห้าสิบก็ได้ห้าสิบยกกำลังสองลบด้วย f x ลบหนึ่งก็คือสี่สิบเก้าลบหนึ่งก็ได้ f สี่สิบแปดนั่นเองเห็นไหมครับชัดเจนนะครับตรงนี้ f สี่สิบเก้า มันก็จะได้ห้าสิบกำลังสองลบ f สี่สิบแปดนั่นเองแต่ตรงนี้มีเครื่องหมาย ลบอยู่ข้างหน้านะครับเราก็ต้องกระจายโดยนำลบคูณเข้าไปนะครับห้าสิบเอ็ดยกกำลังสองตรงนี้คงที่ไว้ก่อนนะครับนำลบเข้าไปคูณนะครับก็จะได้ ลบห้าสิบทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย f สี่สิบแปด ชัดเจนนะครับลบคูณลบเป็นบวกครับลบคูณลบ f สี่สิบแปด ก็ได้บวกสี่สิบแปดอย่างนี้จากนั้นเราก็จะไปหา ฟังก์ชัน หรือ f สี่สิบแปด นั่นเองโดยแทนใน f x ครับคราวนี้เปลี่ยน x เป็นสี่สิบแปดใช่ไหมครับเปลี่ยน x เป็นสี่สิบแปดเราดูนะครับในบรรทัดที่สองเมื่อ x เป็นสี่สิบแปด x บวกหนึ่งก็จะได้เป็นสี่สิบเก้ายกกำลังสองใช่ไหมครับแล้วลบด้วย f ในวงเล็บ x ลบหนึ่งก็คือสี่สิบแปดลบหนึ่งก็เหลือสี่สิบเจ็ดนั่นเองชัดเจนไหมครับตรงนี้ f สี่สิบแปด ก็จะได้ สี่สิบเก้ายกกำลังสองลบด้วย f สี่สิบเจ็ด ตรงนี้จะไม่มีการถอดวงเล็บเพราะมันเป็นเครื่องหมายบวกอยู่หน้า f สี่สิบแปด สังเกตดูนะครับ f สี่สิบแปด จำนวนคู่เครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้า f สี่สิบเก้า เป็นจำนวนคี่นะสี่สิบเก้าเป็นจำนวนคี่จะมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้าให้เอาลบแจกแจงเข้าไปมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับต่อไปนะครับเราก็จะพิจารณาหาค่า f สี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับสี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนคี่จะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเพราะนั้นต้องใส่ วงเล็บใหญ่ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ห้าสิบเอ็ดกำลังสองลบห้าสิบกำลังสองบวกสี่สิบเก้ากำลังสองตรงนี้ลอกลงมาก่อนนะครับ จากนั้น เราก็จะแทนค่า f สี่สิบเจ็ด ใน f x ก็เปลี่ยน x เป็นสี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเลยนะครับสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สี่สิบแปดครับก็เป็นสี่สิบแปดยกกำลังสองลบด้วย f ในวงเล็บ x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งตอนนี้ x เป็นสี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับลบหนึ่งเหลือสี่สิบหกก็ได้ลบ f สี่สิบหก ชัดเจนนะครับจากนั้นเครื่องหมายลบที่อยู่ข้างหน้าเราก็จะกระจายเข้าไปนะครับไปพิจารณากันเลยนะครับ ครับจากที่เราได้นะครับ f ห้าสิบ เท่ากับห้าสิบเอ็ดยกกำลังสองลบห้าสิบกำลังสองบวกสี่สิบเก้ากำลังสองลบในวงเล็บใหญ่นะครับสี่สิบแปดกำลังสองลบ f สี่สิบหกกำลังสองเราก็จะมาคำนวณตรงนี้ครับเปิดวงเล็บใหญ่นะครับคือเอาลบคูณเข้าไปข้างในใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะลอกลงมาก่อนนะครับตัวด้านหน้าคือ f ห้าสิบ เท่ากับห้าสิบเอ็ดกำลังสองลบห้าสิบกำลังสองบวกสี่สิบเก้ากำลังสองตรงนี้พอเราเอาลบคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับชุดแรกเป็นลบคูณบวกได้ลบนะครับคือลบสี่สิบแปดกำลังสองจากนั้นเอาลบคูณเข้าไปกับลบ f สี่สิบหก ก็เป็นลบคูณลบเป็นบวก f สี่สิบหก อย่างนี้ชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็จะไปคำนวณ f สี่สิบหก ใช่ไหมครับมันก็จะเกิดเป็นฟังก์ชันลดลงไปเรื่อยๆนะครับจาก f สี่สิบหก มันก็จะเหลือ f สี่สิบห้า ต่อไปก็จะเหลือ f สี่สิบสี่ ต่อไปก็จะเหลือ f สี่สิบสาม ไปเรื่อยๆจนถึงตัวท้ายแล้วที่เราต้องการคือ f ยี่สิบห้า นั่นเองใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้สังเกตดูนะครับก่อนที่มันจะลดหลั่นลงไปแต่ละคู่ด้านหน้ามันจะเป็นผลต่างกำลังสองโดยจับคู่กันชุดแรกเลยนะครับห้าสิบเอ็ดกำลังสองลบห้าสิบกำลังสองตรงนี้ก็จะเป็นผลต่างกำลังสองคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นสี่สิบเก้ากำลังสองลบสี่สิบแปดกำลังสองก็จะเป็นผลต่างกำลังสองคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นสี่สิบเจ็ดกำลังสองลบสี่สิบหกกำลังสองแล้วก็จะบวกกันไปเรื่อยๆนะครับคู่ต่อไปนะครับมันก็จะลดลงเป็นสี่สิบห้ากำลังสองลบด้วย สี่สิบสี่กำลังสองสังเกตดูนะฮะแต่ละคู่จะขึ้นต้นด้วยเลขคี่เห็นไหมครับในแต่ละ วงรีที่วงไว้คือห้าสิบเอ็ดกำลังสอง สี่สิบเก้ากำลังสอง สี่สิบเจ็ดกำลังสองนี้จะขึ้นต้นด้วยเลขคี่นะครับเมื่อบวกไปเรื่อยๆนะครับก็จะพบสามสิบเอ็ดกำลังสองลบสามสิบกำลังสองนะครับแล้วก็มาถึงยี่สิบเก้ากำลังสองลบยี่สิบแปดกำลังสองนะครับจนมาถึงยี่สิบหกตรงนี้นะครับ เพราะตัว เอฟ ยี่สิบหก ตัวนี้จะเป็นตัวถัดจากคู่ยี่สิบเก้ากำลังสองลบยี่สิบแปดกำลังสองเพราะว่า เอฟ ยี่สิบหก ตรงนี้ถ้าเราคำนวณแล้วมันก็จะได้อะไรครับ เอาไปแทนใน เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ ยี่สิบหก ก็แสดงว่า x เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบเจ็ดกำลังสองนั่นเองเห็นไหมครับก็จะต่อจากยี่สิบแปดกำลังสองนั่นเองชัดเจนนะครับ ทีนี้เราก็จะลอกลงมาก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาหาค่า เอฟ ยี่สิบหก นะครับมันก็จะได้อย่างที่บอกไว้นะครับ เอฟ ยี่สิบหก เอาไปแทนใน เอฟ เอ็กซ์ มันก็จะได้ x บวกหนึ่งกำลังสองเป็นยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ดกำลังสองลบด้วย f ในวงเล็บ x ลบหนึ่ง x ตอนนี้เป็นยี่สิบหกลบหนึ่งก็จะเหลือยี่สิบห้าอย่างนี้เห็นไหมครับตัวสุดท้ายจะได้ เอฟ ยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นตัวติดลบ เอฟ ยี่สิบห้า อย่างนี้ด้วยนะครับจากนั้นเราก็จะแทนค่า เอฟ ยี่สิบห้า ลงไปก็จะได้ ตัวเลขที่สมบูรณ์นะครับโดยชุดแรกนะครับอย่างที่บอกไว้มันจะเป็นผลต่างกำลังสองใช่ไหมครับ ห้าสิบเอ็ดกำลังสองลบห้าสิบกำลังสองตรงนี้คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับมันก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ชุดต่อไปครับสี่สิบเก้ากำลังสองลบสี่สิบแปดกำลังสองก็ได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังชุดถัดไปนะครับสี่สิบเจ็ดกำลังสองลบสี่สิบหกกำลังสองก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็มีค่าเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสามสิบเอ็ดกำลังสองลบสามสิบกำลังสองก็ยังเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ต่อมาครับยี่สิบเก้ากำลังสองลบยี่สิบแปดกำลังสองก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเช่นเดียวกันนะครับ และตัวถัดจากยี่สิบแปดกำลังสองก็คือยี่สิบเจ็ดกำลังสองครับก็จะคำนวณได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าและลบด้วย เอฟ ยี่สิบห้า ตรงนี้ลบมันมีเครื่องหมายตาม ที่กำหนดไว้นะครับแต่ เอฟ ยี่สิบห้า มีค่าห้าสิบก็จะลบด้วยห้าสิบอย่างนี้ ก็ไปพิจารณาต่อกันเลยนะครับ ครับจากที่เราได้นะครับ ห้าสิบเอ็ดลบห้าสิบนี่คือหน้าลบหลังคูณกับห้าสิบเอ็ดบวกห้าสิบนี้ก็คือหน้าบวกหลังนะครับคู่แรกใช่ไหมครับตรงนี้ คู่ต่อไปครับสี่สิบเก้าลบสี่สิบแปดคูณกับสี่สิบเก้าบวกสี่สิบแปดคู่ต่อไปสี่สิบเจ็ดลบสี่สิบหกคูณกับสี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบหกบวกกันไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบเอ็ดลบสามสิบคูณกับสามสิบเอ็ดบวกสามสิบแล้วก็บวกด้วยยี่สิบเก้าลบยี่สิบแปดคูณกับยี่สิบเก้าบวกยี่สิบแปดอย่างนี้จนถึงบวกเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าและลบห้าสิบอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็คำนวณได้เลยครับ ในคู่แรกครับห้าสิบเอ็ดลบห้าสิบมันได้หนึ่งนะครับคู่แรกนี้จะได้หนึ่งสังเกตดูทุกคู่จะเป็นหนึ่งนะครับจากนั้นเรานำห้าสิบเอ็ดบวกห้าสิบครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยหนึ่งฝั่งซ้ายมือยังเป็นห้าสิบนะครับเพราะเราตั้ง f ห้าสิบ ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมครับคู่ต่อไปครับสี่สิบเก้าลบสี่สิบแปดก็ได้หนึ่ง สี่สิบเก้าบวกสี่สิบแปดครับเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นเก้าสิบเจ็ดคู่ต่อไปครับสี่สิบเจ็ดลบสี่สิบหกก็ได้หนึ่ง นะครับก็ไม่ต้องเขียนนะครับสี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบหกก็ได้เก้าสิบสามชัดเจนไหมครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสามสิบเอ็ดลบสามสิบใช่ไหมครับก็ได้หนึ่งคูณกับสามสิบเอ็ดบวกสามสิบก็เป็นเท่าไหร่ครับหกสิบเอ็ด ยี่สิบเก้าลบยี่สิบแปดก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่งคูณใครก็ได้ตัวนั้นครับก็คือยี่สิบเก้าบวก ยี่สิบแปดครับได้อะไรครับตรงนี้ก็ได้ห้าสิบเจ็ดเป็นคู่สุดท้ายนะครับสังเกตดูตัวเลขมันจะลดหลั่นลงมานะครับหนึ่งร้อยหนึ่งบวกเก้าสิบเจ็ดบวกเก้าสิบสามบวกไปเรื่อยจนถึงบวกหกสิบเอ็ดบวกห้าสิบเจ็ดมันจะลดลงทีละสี่เห็นไหมครับตรงนี้ก็เปรียบเสมือน ห้าสิบเจ็ด เราเอาตัวน้อยขึ้นก่อนนะครับห้าสิบเจ็ดบวกหกสิบเอ็ดบวกไปเรื่อยจนถึงเก้าสิบสามบวกเก้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองเรียงจากน้อยไปมากก็ได้นะครับแต่ที่เราเห็นมันเรียงจากมากไปหาน้อยเท่านั้นเองนะคู่สุดท้ายครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าลบห้าสิบตรงนี้คำนวณได้เลยนะครับก็เหลือหกร้อยเจ็ดสิบเก้าทีนี้เราจะไปคำนวณตรงนี้นะครับคือหนึ่งร้อยหนึ่งลดลงมาจนถึงห้าสิบเจ็ดเราก็เรียงกลับนะครับเอาจากน้อยไปมากเพราะฉะนั้นตัวแรกคือห้าสิบเจ็ดเรียงไปครับหกสิบเอ็ดไปเรื่อยจนถึงเก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหนึ่งเอามาบวกกันห่างทีละสี่ตรงนี้ เรามาทบทวนเรื่องการบวกเลยนะครับ การบวกเช่นนี้เราหาได้จากจำนวนตัวคูณต้นบวกปลายทั้งหมดหารด้วยสองต้นตรงนี้เป็นห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นตัวน้อยปลายก็คือตัวมากคือหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเอง ทีนี้เรามีปัญหาเรื่องจำนวนตัวจำนวนตัวต้องหาก่อนนะครับว่าห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ดไปเรื่อยจนถึงเก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหนึ่งนี่มันมีกี่ตัว เมื่อมีหลักการหาอย่างนี้ครับจำนวนตัวก็คือ เอาตัวสุดท้ายครับหนึ่งร้อยหนึ่งลบด้วยต้นก็คือห้าสิบเจ็ดทั้งหมดหารด้วยระยะห่าง หนึ่งร้อยหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสามมันจะห่างกันทีละสี่ก็หารด้วยสี่อย่างนี้เองครับแต่เวลาคิดให้คิดว่าจากน้อยไปมากนะครับคือน้อยคือห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับในการหาจำนวนตัวนะครับคือเอาตัวสุดท้ายลบตัวแรกคือหนึ่งร้อยหนึ่งลบห้าสิบเจ็ดหารด้วยระยะห่างคือสี่แล้วบวกด้วยหนึ่งอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งลบห้าสิบเจ็ดก็เหลือสิบเอ็ด นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งลบห้าสิบเจ็ดเหลือสี่สิบสี่นะหารสี่แล้วเหลือสิบเอ็ด นะครับก็บวกกันหนึ่งก็เป็นสิบสองอย่างนี้นะครับเพราะจำนวนตัวก็ได้สิบสองต้นคือใครครับห้าสิบเจ็ดครับบวกด้วยปลายก็คือตัวสุดท้ายคือหนึ่งร้อยหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสองแล้วก็บวกกับหกร้อยเจ็ดสิบเก้าตรงนี้เราไม่ได้นำมาคิดนะครับเราจะคิดเฉพาะในวงเล็บในเรื่องของการหาผลบวกก็ฝากแนะนำน้องๆนะครับไปทบทวนเรื่องคลิปการหาผลบวกนะครับซึ่งอยู่ในชุดที่หนึ่งความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับนำสองตัด สิบสองเลยครับเหลืออะไรครับสองตัดสิบสองก็เหลือหกนะครับห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทั้งหมดคูณกันเสร็จก็บวกกับหกร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณเลยครับหก แปด สี่สิบแปด สิบแปดทดสี่ หก ห้า สามสิบเป็นสามสิบสี่ สิบสี่ทดสาม หก หนึ่งเป็นหกเป็นเก้าก็เก้าร้อยสี่สิบแปดบวกหกร้อยเจ็ดสิบเก้าครับได้หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าไงครับ ให้นำ หนึ่งพัน ไปหาร f ห้าสิบ จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับหรือเศษเหลือจากการหาร f ห้าสิบ ด้วย หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพัน ไปหาร หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองเศษก็ต้องเป็นหกร้อยยี่สิบเจ็ดครับ โอเคนะครับไปพิจารณาคำตอบกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะครับเขากำหนดฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่มีคุณสมบัตินะครับ fx บวก f x ลบหนึ่งเท่ากับในวงเล็บ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองและ f ยี่สิบห้านี่เขาให้มาเป็นห้าสิบที่เราต้องไปหยุดที่ f ห้าสิบนั่นเองเศษเหลือจากการหารห้า f ห้าสิบด้วย หนึ่งพัน มีค่าตรงกับเท่าไหร่นะครับที่เราหาได้เมื่อกี้คือเอา หนึ่งพัน ไปหารนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะเหลือเศษหกร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับโจทย์ข้อนี้นะครับสังเกตดู f x นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับ px นั่นเองเพียงแต่มันจะเป็นขั้นบันไดวนนะครับทีนี้เมื่อเป็นขั้นบันไดวนเราต้องหาตัวสุดท้ายตัวจบตัวสุดท้ายตัวจบโจทย์กำหนดมาแล้วคือ f ยี่สิบห้า นั่นเองเราจะไปหยุดที่ f ยี่สิบห้า นะครับโจทย์ประเภทนี้ฝึกทำบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะคล่องและเกิดความชำนาญนะครับ ทีนี้มันก็จะซ่อนในเรื่องของการหาผลบวกนะครับก็ฝากน้องๆนะครับไปหาผลบวกอีกทีนึงครับผลบวกคืออะไรครับเมื่อกี้ครับจำนวนตัวคูณต้นบวกปลายทั้งหมดหารด้วยสองทีนี้ถ้าเราจะหาจำนวนตัวคืออะไรครับปลายต้น หารด้วยระยะห่างบวกหนึ่งนั่นเองก็ฝากไปคิดพิจารณานะครับแล้วเรื่องง่ายๆมันก็จะ ทำให้กระชับและเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับคือเตรียมสอบเข้า ม.สี่ ในเรื่องที่สามครับคือ อี พี สาม ข้อที่หนึ่งนะครับหรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ